ดังฝนชโลมล่า พระผ่านฟ้า มาหยาดเย็น ฟื้นแล้งทุกแห่งเห็น จักรีวงศ์องค์ราชัน สวมชีพบังคมบาท อภิวาทไอสวรรค์ เฉลิมฉลองคัน เฉลิมขวัญห้าธันวา กษัตริย์แห่งเกษตร ดลประเทศพัฒนา ฝนหลวงจากสวงฟ้า ทะจัดหามาบรรเทา ศึกษามาส่งผล เยาวชนพ้นความเขลา รวมศาสตร์รวมไทยเรา เพื่อยึดธรรมน้อมนำใจ จัดแพทย์หลวงอาสา มาเยียวยาปวงข้าไทย ต่างชาติแม้นใกล้ไกล เสด็จไป ผูกไมตรี ดำรัสแนวปรัชญา พระเมตตาแนะวิถี พอเพียงเลี้ยงชีวี เยี่ยงพ่อนี้ ชีพจักงาม จอมปราชญ์กวีศิลป์นวมินทร์เกียรติสยาม แซ่ซ้องก้องเขตคามอัครสินคีตา ปกเกตเสวตฉัตรสยามรัฐวัฒนา สมคำมหาราชา ของไพร่ฟ้าทั่วแผ่นดิน พรชัยแห่งไตรรัตน์ดลพิพัฒน์จอมภูมินทร์ เกษมเปรมชีวินไทยทั้งสิ้นถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนิตมูลสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี คณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี